ช่วง Taro MC Contest ปี ห้า สนับสนุนโดย ทาโร่อบกรอบทำจากเนื้อปลาแท้ๆ กรอบเน้นๆ
こんにちは ตอนนี้เราสามคนยังคงอยู่กันที่โตเกียวนะครับ และสำหรับทริปที่พลาดไม่ได้เลยกับทาโร
เย่
นั่นก็คือตลาดปลาซึกิจิครับ
เป็นตลาดปลาที่ใหญ่ที่สุดในโลก วันหนึ่งอ่ะขนส่งสินค้าทางทะเลมากกว่า สองพัน ตัน เรียกได้ว่ามีปลาทุกขนาดทุกประเภทเลยล่ะ โอรู้ไหมว่าที่เนี่ยกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของโตเกียวไปแล้วเพราะว่านักท่องเที่ยวมาที่นี่กันเยอะมาก
อืม เหรอ
แล้วก็เขาสามารถทานซูชิสดๆกันได้ด้วย
แล้วน้องนีรู้ไหมครับว่าผู้หญิงญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเขาว่ากันว่านะรักษาสุขภาพได้ดีแล้วก็มีอายุยืนยาวมากที่สุดในโลกเลยนะเพราะว่าเขาเนี่ยเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับสิ่งที่เขาเลือกทานนั่นคือปลางั้นพวกเราเนี่ยก็ต้องทานปลาเยอะๆเช่นเดียวกันนะครับสุขภาพจะได้ดีที่สำคัญเนี่ยจะได้ไม่อ้วนด้วยครับ โอ้โหปลาที่นี่เนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับสดมากๆนะครับเพราะเราสังเกตได้เลยว่าปลาทุกตัวเนี่ยตาเนี่ยใสแจ๋วเลยครับ
ว้าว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 อยากบอกรักดังๆว้าวว้าวว้าวจะเป็นไม่ได้ไหม ฉันได้แต่คิด
ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่ย่านฮาราจูกุ
ซึ่งที่นี่นะเขาบอกว่าเป็นแหล่งรวมตัวของวัยรุ่นญี่ปุ่นเลย
หลังจากที่เดินกันจนเหนื่อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาแวะเติมพลังกันหน่อยแล้วกันนะครับกับร้านราเมงชื่อดังอิชิรันราเมงหรือว่าราเมงข้อสอบนั่นเองนะครับเขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยเป็นราเมงที่ไม่ธรรมดาเลยแหละครับ
ก็คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา
มาถามความรู้สึกน้องๆกันหน่อยนะครับกับการเป็นพิธีกรครั้งแรกและได้มาเที่ยวไกลถึงประเทศญี่ปุ่นด้วย
เป็นประสบการณ์แล้วก็โอกาสที่ดีๆมากเลยครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทาโร่มากๆ ที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นมาครับผม
เป็นทริปที่ประทับใจนะ เที่ยวก็สนุกอาหารก็อร่อย สมกับเป็นทริปของทาโร่ค่ะ
ติดตามนะครับน้องๆต่อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท taromccontest ดอท คอม นะฮะรวมไปถึงที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ทาโร่โนแฟต และฝากเพื่อนๆชาวเวคคลับด้วยนะครับเรื่องของการรับประทานอาหารนะครับต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ร่างกายจะได้ fit and firm และรูปร่างจะได้ดีด้วยครับส่วนตอนนี้ไปอยู่ต่อกับเลโอและ Not Wake Club ครับไปแล้วบ๊ายบายเย้